วัสดีกันด้วยนะ กลับมาอีกแล้วนะ แต่ผมขอพูดเลยก่อนเริ่มคลิปแล้วกัน ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับการที่ต้องมาอัดคลิปรอบสอง ก็คลิปนี้ครับเป็นการอัดรอบสองของผม เพราะว่าคลิปที่แล้วมันเสียงหายไปครึ่งคลิปเลย โอเคอัดใหม่ก็ได้วะ ตอนนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะครับว่า เฮ้ยทำไมบ้านมันดูเปลี่ยนไปอ่ะเออ ก็คือผมย้ายบ้านใหม่แล้วไอ้เจ้าฟอปป้าที่ผมเคยเลี้ยงผมก็ปล่อยวัดไปแล้วนะเออหลังจากที่ปล่อยวัดไปแล้วผมก็ต้องหาสัตว์เลี้ยงใหม่ใช่ไหมล่ะเออ ก็ผมเลยไปเจอนะครับ ร้านสุนัขร้านหนึ่งเขาขายหมาตัวเนี้ย ให้ถูกๆเลยว่าเอาไปเลยฟรีๆเลย เออ ผมก็รับมานะเออไหนๆก็หมาฟรีอะแต่ว่ารู้ไหมมันให้อะไรผมบ้าง นี่ดูดูคุณสมบัติเดียวกันกับ นี่เลย คุณสมบัติเดียวกันกับ เนี่ย กับฟอปป้าเลยเออเป็นไง บอกเลยว่าหมาตัวนี้นะครับ ได้ฟรีมายังคุ้มอีกยังได้ตังค์อีกหมดเลย ปั๊มตังค์รัวๆนะทุกคนหมาไปคันเนี้ยอย่าลืมไปหาซื้อกันนะ มีเปล่าไม่รู้นะหมาแบงนะทุกคน และก็เช่นเคย มีบ้านใหม่ก็ต้องมี roommate มาช่วยผ่อนค่าเช่านะ นี่ชื่อว่าอะไรวะน่าคุ้นๆนะเองเนี่ย เหมือนจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนี่ ไหนๆก็มาละ เอาค่าเช่าให้หน่อย ค่าเช่าหรือเปล่า โอเค ดีมากทำตัวเป็นประโยชน์ไอ้ดำไหนไหนเพิ่มค่าเช่าไม่พอ เพิ่มเงินด้วย นี่ โอเคดีมาก ค่าเช่า รู้ไหม แกโชคดีมากที่มาอยู่บ้านฉัน ยิ่งทุกผ่านไปหลายวันเท่าไหร่นะต้องจ่ายฉันเยอะขึ้น รู้เปล่า โชคดีแล้วที่มาอยู่บ้านฉันอ่ะ คิดถูกแล้ว โง่เลยได้ที่ไม่อยู่บ้านกูเนี่ย โอเค ตอนนี้นะแล้วก็เลี้ยงแบงไปก่อน นี่ บอกเลย แล้วก็กดแบบอันนี้เป็นนะ เออ นี่กดไปกดไปเลี้ยงหมาสบายจริงนะ แค่ลูบหัวมันก็ได้ตังค์เนี่ย ทุกคนอย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ตังค์เยอะก็ต้องไปเลี้ยงหมากัน แต่ไม่รู้ว่าลูบหัวจะได้ตังค์นี้ป่ะนะ โอเค นี่ ตอนนี้รับเราขอทำงานเดี๋ยว เฮ้ย มีนี้เหรอ ยังไม่ทันซื้อเลย ผมเอางี้ก่อนก่อนก่อนที่นี่นะทุกคน ก่อนที่ผมจะอัดรอบสองอ่ะ คือผมไอหมาหัวระเบิดไปแล้ว ผมรอให้หมาหัวระเบิดนะ ดูซิว่ามันจะรีใหม่หรือเปล่า ดีเกมใหม่หรือเปล่า แต่สรุปว่าว่าเกมยังเหมือนเดิมนะ แบบว่ามันต่อจากครั้งที่ผมตายอ่ะเออ โอเค ก็ช่างมันแล้วกันเนี่ยครับผมตอนเนี้ยเนี่ยมันก็จะคุณสมบัติเดียวกับเออที่กวดเล็บแมวของฟอปป้าน่าจะเปลี่ยนจากเป็นถังดับเพลิงแทนซึ่งผมซื้อมาโคตรไร้ประโยชน์นะทุกคนเออมันไม่ได้ช่วยให้เงินผมเพิ่มอะไรเลยนะ ตอนนี้ผมก็ขอซื้ออาหารก่อน นี่มันไม่ได้ช่วยให้เงินผมเพิ่มเลย เป็นหมาที่ไร้ประโยชน์มาก ที่ไม่คิดจะฉี่ในถังดับเพลิงเลยเหรอฮะรีบไปกินเลยเดี๋ยวมึงตาย โอเค ตอนนี้นะครับ ผ่านไป โอ้โหวันหนึ่งเหรออายุหนึ่งเหรอ ผ่านไปหลายวันแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยแบงอายุแบบว่า เดี๋ยว ดูให้ตังค์หน่อย โอเค ให้ตังค์หน่อยดิ เอ้า เดี๋ยว แล้วตังค์อะ ตังค์อยู่ไหน เมียมันฉี่ใส่นี่แหละ ให้ค่าเช่าฉัน ทำไมนายไม่ให้ หรือว่าไม่ครบวันหนึ่งวะ ก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจกฎกฎการให้เงินของไอ้เจ้าเกมนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเกมแบงค์เนี่ยครับเหมือนก็จะเอา โมเดลมาจากฟอปป้าแหละ เออ แล้วก็กลับแก้นิดหน่อย พอดูสิครับ ผมจะให้ดูในคอมนะว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ที่มันเปลี่ยนไปคือพีทางดับเพลิงนะ แล้วก็ไอ้นี่แองเจล่าไอ้ ไอ้เมียมันอะไอ้เมียของเจ้า ใช่เมียมันเปล่าวะ เดี๋ยวแองเจล่ามันแมวคู่เมียกับของไอ้ทอมไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะผมก็ผมก็ไม่ได้ติดตามเกมเท่าไหร่ อันนี้ก็เตียงสุนัขนะ แต่ว่าภาพเป็นแมวผมไม่เข้าใจ โอ้เกมกาพี่เป่ง นี่ และสิ่งที่หลอกลวงฉันมากที่สุดก็คือไอ้เจ้าแมวบ้านเนโกะเนี่ยฮะ ซื้อมาในแมวแก่ไม่ตายสิ แล้วก็นี่ครับนี่ช่องที่ผมพูดถึงนะ โอเค โอ้ ให้ตายสิ นายเนี่ย โชคร้ายที่ต้องมาอยู่กับฉัน เพราะฉันก็กินแกะทุกวัน อาหารนายบางมื้อก็ฉันก็ไม่ค่อยให้ โอเค ผ่านไปวันนึงยังฮะ นี่รีบไปกินเร็ว เนี่ยครับผมเห็นฟ้ามืด ฟ้าสว่างมาหลายรอบแล้ว มันก็อยู่แค่วันเดียวเหมือนเดิมนะทุกคนนี่จะแบงเนี่ย โอเค มาดูซิ ให้ตังค์กูได้ยัง กูรอนานแล้ว เดี๋ยวนะ เออ ดีมากผ่านไปหลายวันแล้วเป็นอายุหนึ่งอยู่แล้วทุกคนนะ เออ นะ ต่อไปนะก็ทำประโยชน์ให้ฉันต่อก็คือการเพิ่มค่าเช่า เนี่ย ทุกคนเกมนี้มีบั๊กอยู่นะ ก็คือ ผ่านไปวันที่สองเนี่ย แล้วผมขอเพิ่มค่าเช่ามัน มันจะไม่เพิ่มให้เรานะ เออ แบบว่ามันตังหมดตูดแล้วอะเออ ขอให้แค่ร้อยเดียวต่อไปได้ไหมวันเนี้ย เออ บอกแล้วเขาโคตรเอาเปรียบ มึงอยู่บ้านกูแล้วเนี่ย มึงต้องเพิ่มทวีคูณบาททุกสตางค์ให้กูให้เยอะขึ้น กูจะรูดไถ่มึงให้แบบจนแก่แบบว่าไม่มีกางเกงในจะใส่เลยบอกเลย เออแต่นี้มันเหลี่ยมนะมันไม่ให้ตังค์ผม มันให้แค่ร้อยเดียวต่อวัน ได้สิ เนี่ย โอ้ยหนูจะฉี่ โอเค เอาตังค์มา ตอนนี้ผมก็จะพัฒนาไปต่อไม่ค่อยได้มากนะกับเกมนี้เพราะว่ามันหาตังค์ยากมากนะ โอเค ขอซื้อหมวกก่อน นี่ไงใส่หมวกละให้แบง เออ ผมจะพัฒนาตังค์ให้ลำบากมากเกมนี้ เพราะว่ามันไม่ค่อยให้ตังค์อะไรผมเยอะเท่าไหร่นะเกม ผมน่าจะเล่นแบบว่าไม่ค่อยไกลนะ อาจจะไม่ถึงซื้อเมดได้ซ้ำมั้ง นี่ ซื้ออาหารก่อน เดี๋ยวมันตาย กินไปเลย โอเค ออกไปข้างนอกได้ไหมเนี่ย มีกำแพงอยู่นะ เออ เหมือนจะมีร้านค้าได้ขายได้อยู่ โอเค บอกเลย เฮ้ย ถอนหายใจไปหลายรอบ เกมนี้นะ ถอนหายใจก็คือผมติดตรงเรื่องไอ้รูมเมทผมเนี่ย ไอ้บักดำเนี่ยมันไม่ให้ผมเท่าไหร่ เนี่ยให้ค่าเช่าก็จริงโอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าเกมนี้มันก็ไร้สาระดีทุกคนโอเคมาอัดแบบว่าดูนะครับว่าระบบเกมเป็นยังไงนะ เออเกมไร้สาระดีเหมือนกัน โอเคเกมนี้นะครับจะสรุปเลยง่ายๆเลยว่าเกมนี้ผมว่าน่าจะก๊อปพวกอะไรมาจากฟอปป้านะเออเพราะว่าดูดิพวกร้านค้าอย่างเงี้ยมันก็จะมีของเกี่ยวกับฟอปป้านะดูช่วยแล้วด้วยด้วยนี่ด้วยทุกคนไอ้นี่ก็เอามาจากฟอปป้าซึ่งซึ่งผมโดนหลอกไปแล้วนะเออ แต่ว่าก็บางภาพก็เปลี่ยนไปอย่างเช่นไอ้นี่ถังดับเพลิงพวกนี้นะเออ โอเคผมก็ แค่นี้แหละ ไปละ